เจริญธรรมพี่น้องทุกท่าน อาจารย์ว่านะเท่าที่ได้ติดตามนะการส่งการบ้านของนักศึกษาวิชชาราม นะจะเป็นหลักสูตร6 เดือน 7 ปีก็ตาม หลักสูตรใดๆก็ตามนะ อาจารย์เห็นถึงความก้าวหน้า ในการปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ ในการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ ซึ่งเป็นเป้าหมายของพระพุทธเจ้า เป็นเป้าหมายของสถาบันวิชชารามเรา ซึ่ง เอาศาสตร์เอาองค์ความรู้ที่พระเจ้าได้ตรัสเอาไว้ ที่ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่วิเศษที่สุดในโลกนี่แหละ นะคืออริยสัจสี่ นะศีลอริยสัจสี่นี่แหละ ปฏิบัติด้วยอริยปัญญา นะปฏิบัติอย่างตั้งมั่นเรียกว่า อริยสมาธิ จนพ้นทุกข์ไปเป็นลำดับลำดับนี่แหละคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในโลก คนสามารถที่จะดับทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลได้ ด้วยการดับความอยาก ความกลัว ว่าจะไม่ได้ตามที่อยาก ได้ก็กลัวจะหมดไป แล้วมันก็ทำให้เกิดทุกข์กายเรื่องร้ายสืบเนื่องต่อมา ชีวิต ต้องไปเกรงตัวบีบความกลัวออกดันออกก็ป่วยได้หมด อยากได้มากๆทำไม่ดีได้ทุกเรื่อง เหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตาม มันก็เป็น วิบากร้าย ดึงเรื่องร้ายมาใส่ตัวเองและผู้อื่นตลอดกาล ซึ่งมันโอ้โหทุกข์ทรมานแสนสาหัส นะแต่พระเจ้าท่านก็รู้ว่าเนี่ยถ้าดับความอยากความกลัวมันก็จะดับทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลเลยดับความอยากก็หมดความกลัวคือทุกข์ใจหมดทุกข์กายหมดเรื่องร้ายทั้งหมดทั้งมวลตลอดกาลเลย นะแล้วก็ไปเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตาม พากันทำแต่สิ่งที่ดีพากันพ้นทุกข์พากันทำแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์เกื้อหนุนชีวิต ก็ดูดึงสิ่งดีเข้ามาผลักดันสิ่งร้ายออกไปจากชีวิต นะอย่างมหัศจรรย์ เพราะฉะนั้น จึงเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในโลก พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าเรา ไม่สอนวิชาอื่น เราจะสอนแต่วิชาพ้นทุกข์เท่านั้น วิชาอริยสัจสี่ วิชาพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ ซึ่ง สถาบันวิชชารามของเราก็ นำมา ภาคเปลี่ยนปฏิบัตินำมาปฏิบัติที่ตัวเราแล้วก็ สอนผู้คน นักศึกษาที่เข้ามาศึกษากัน อาจารย์ก็ย่อออกมาง่ายๆเป็นความกล้า8ประการนั่นแหละนะ ย่อออกมาเป็นความกล้า8ประการนั่นแหละอริยสัจสี่ที่สมบูรณ์เลยนะ ความกล้า8ประการเนี่ยเป็นอริยสัจสี่ที่สมบูรณ์และ ถ้าใครตีแตกใครเข้าใจแจ่มแจ้งเนี่ยเอาไปดับทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลได้เลยความกล้า8ประการเนี่ย จบทั้งหมดเลยศึกษาง่ายๆเลยนะ8ประการเนี่ย เข้าใจให้แจ่มแจ้งเนี่ยพ้นทุกข์เลย พ้นทุกข์ใจทุกข์กายเรื่องร้ายทันทีเลย8ประการนั้น นะ ข้อที่หนึ่งก็ กล้าทำดีกล้าให้เกิดดีถ้าวิบากดีออกฤทธิ์ นะข้อที่สองก็ เรากล้าทำดีแล้วก็กล้า รับวิบาก รับเรื่องร้ายถ้าวิบากร้ายออกฤทธิ์ นะเพราะมันยังไงมันก็หนีไม่พ้นอยู่แล้ว นะ ถ้าวิบากร้ายออกฤทธิ์ก็กล้ารับร้ายรับเท่าไหร่หมดเท่านั้นดีก็ยิ่งออกฤทธิ์ได้มากอย่างนี้เป็นต้น นะข้อที่สามก็กล้าให้ดีไม่เกิด กล้าให้ดีไม่เกิด ถ้ามีวิบากร้ายมาขวาง ก็กล้ารับกล้าให้หมดไป ความกล้าเนี่ยเป็นความดีอย่างยิ่งเลย กล้าในธรรมอย่างนี้ กล้าที่จะนะเป็นความกล้าเนี่ยความกล้าเนี่ยจะไม่ทุกข์ความกล้าเนี่ยเป็นความสุขของชีวิตความพ้นทุกข์เป็นความสุขของชีวิตและความกล้าทำกล้ารับเนี่ยมันจะเป็นวิบากดี ที่จะดูดสิ่งดีเข้ามาดันสิ่งร้ายออกไป นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะ ดูดดีเข้ามาดันร้ายไปทันทีเลยแล้วก็ใจเราก็ไร้ทุกข์ก็ดับทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลตลอดกาลเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตาม ดูดสิ่งดีเข้ามาดันสิ่งร้ายออกไปซ้อนเข้าไปอีก นะเป็นสิ่งที่ดีมาก นะ พอเราทำนี้แล้วข้อที่สี่เราก็ กล้า นะ กล้าที่จะหยุดชั่วหยุดความเดือดร้อนเลวร้ายต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่นทุกอย่าง นะหมดอยากในการทำชั่วกล้าหยุดอยากในการทำชั่ว ทำสิ่งที่เลวร้ายเดือดร้อน ต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่นทุกอย่างไปเป็นลำดับลำดับ นะ ข้อที่ห้า ก็กล้าที่จะทำสมดุลร้อนเย็นนะ กล้าที่จะฝึกเลยกล้าที่จะทำเลยผิดผิดถูกถูกช่างมั่นกุศลออกฤทธิ์มันก็ถูกเองนั่นแหละถ้าอกุศลออกฤทธิ์มันก็ผิดเองนั่นแหละมันไม่ถูกไปตลอดหรอกคนเราทำสมดุลร้อนเย็นมันก็ต้องมีพลาดบ้าง เพราะมันมีวิบาก11ประการวิบากร้ายออกฤทธิ์มันจะพลาด พลาดเราก็ยินดีรับยินดีให้มันหมดไป ยินดีที่ได้รู้ว่าพลาดยินดีที่จะได้แก้ไขให้มันถูกต้อง ไม่ต้องไปกลัวหรอกมันพลาดอยู่แล้วชีวิตยังไงมันต้องพลาดบ้าง คนเรามีวิบากร้ายมันต้องพลาดบ้างอยู่แล้วไม่ต้องไปคิดมากมันพลาดอยู่แล้ว
แล้ว
ไม่ทำมันก็พลาดทำมันก็พลาด
ไม่ทำมันก็พลาดทำมันก็พลาดแต่ทำมันจะพลาดน้อยไม่ทำมันจะพลาดมาก ก็ ทำก็ไปเลยพลาดก็ใช้วิบากไปหมดวิบากเดี๋ยวก็รู้ว่า จะต้องทำอะไรที่มันถูกต้อง นะอย่างนี้เป็นต้น กล้าทำสมดุลร้อนเย็น นะเพราะมันออกฤทธิ์แค่แม้ 10-30% บวกลบไม่ต้องไปกลัวหรอกด้านวัตถุ มีด้านจิต 70% บวกเกินร้อยคุ้มครองอยู่มันจะเสียหายมากสุดแค่ 30% ถ้าเราพลาด ในเรื่องของวัตถุเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกลัว นะอย่างนี้เป็นต้นก็ไม่ต้องไปกลัว นะรับเท่าไหร่หมดเท่านั้นมันไม่อันตราย นะอะไรไม่สบายก็เลิกอะไรสบายก็ทำต่อเท่านั้นเอง นะ ข้อที่6ประมาณการกระทำให้พอเหมาะกับ นะการงาน นะและก็สถานการณ์ต่างๆ นะเรียกว่าสัปปุริสธรรม7มหาประเทศ4ในนี้ข้อที่6ข้อที่7 กล้าสานพลังกล้าเคารพนะกล้าคบเคารพและสานพลังกับสัตบุรุษหมู่มิตรดี นะในการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ ข้อที่8ก็กล้า เกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจที่บริสุทธิ์ นะทำ8อย่างนี้เท่านั้นแหละจบทั้งหมดทุกปัญหาในโลก แก้ปัญหาทุกปัญหาในโลกได้หมดเลย นะอ้าวก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกท่าน ประสบความสำเร็จในการกำจัดความกลัวด้วยความกล้า8ประการ ที่สามารถพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ได้ทุกเรื่องสาธุ สาธุ
ทุกท่านนะคะ ท้ายสุดค่ะ ขอบพระคุณพี่น้องที่ติดตามชมรายการนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ค่ะ